สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าครูก้าที่ไม่ใช่ลูกอมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Digital Citizenship นะครับ หรือความเป็นพลเมืองดิจิทัลครับ ทักษะความเป็นพลเมืองดิจิทัลนะครับ หรือว่า Digital Citizenship คืออะไร เพื่อนๆอาจจะเห็นนะครับว่ามีคำว่าทักษะ ทักษะความเป็นพลเมืองดิจิทัล ก็อาจจะเป็นการรับรู้หรือว่าความรู้ที่เรานะครับ จะเอาไว้รับมือบนโลกดิจิทัลนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยโลกยุคดิจิทัลเนี่ยก็เคลื่อนตัวไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ ทุกคนต่างสามารถเข้าถึงดิจิทัลได้ทั้งหมดครับ Digital Citizenship นะครับ คือพลเมืองผู้ใช้งานสื่อดิจิทัลและสื่อสังคมออนไลน์ที่เข้าใจบรรทัดฐานของการปฏิบัติตัวให้เหมาะสม มีความรับผิดชอบ มีจริยธรรม มีความเห็นอกเห็นใจ และเคารพผู้อื่นในการใช้เทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารในยุคดิจิทัลในปัจจุบันนี้ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น แปด ทักษะที่เด็กเยาวชนยุคใหม่ควรเรียนรู้ในการเป็นพลเมืองยุคดิจิทัลครับ ซึ่งในแต่ละทักษะนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันในสไลด์ต่อไปได้เลยครับ ทักษะที่หนึ่ง การรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตัวเอง Digital Citizen Identity คือความสามารถในการสร้างและบริหารจัดการอัตลักษณ์ที่ดีของตนเองไว้ได้อย่างดี ทั้งในโลกออนไลน์และโลกในชีวิตจริง ซึ่งในโลกในชีวิตจริง เรามีลักษณะนิสัยอัตลักษณ์ของเราเป็นอย่างไร ในโลกออนไลน์เราก็ควรที่จะมีลักษณะนิสัยอย่างนั้นด้วยเช่นกัน นิสัยที่เราจะนำไปให้คนอื่นเห็นเนี่ยอาจจะเป็นนิสัยทางด้านที่ดีอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าทักษะหรือว่าอัตลักษณ์ของตนเองในด้านที่ไม่ดีเนี่ย คนทุกคนก็ไม่อยากจะนำมาเผยแพร่ให้คนอื่นทราบถูกต้องไหมครับ ใช่ครับ <laughs> ทักษะที่สอง การจัดสรรเวลาหน้าจอ Screen Time Management คือความสามารถในการบริหารเวลาให้เกิดความสมดุลระหว่างโลกออนไลน์และโลกชีวิตจริง ก็คือความสามารถในการบริหารเวลาของแต่ละคนครับ ให้มีความสมดุลกัน เช่น เวลาในการเล่นโทรศัพท์ และเวลาในการทำการบ้านครับ ทักษะที่สาม การรับมือการกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์ Cyber Bully Management คือความสามารถในการรับรู้และรับมือการคุกคามข่มขู่บนโลกไซเบอร์ได้อย่างชาญฉลาด ซึ่งถ้าใครเนี่ยมาบูลลี่เราผ่านทางโซเชียลนะครับ เราอย่าโต้ตอบนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเรามีพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็สามารถนำเรื่องนี้นะครับไปแจ้งความนะครับ แล้วก็เอาผิดกับผู้ที่บูลลี่เรานะครับ ในโซเชียลได้ครับ เราก็ต้องมีทักษะในการรับมือด้วยนะครับ ทักษะที่สี่ การรักษาความปลอดภัยของตนเองบนโลกไซเบอร์ Cyber Security Management คือความสามารถในการป้องกันข้อมูลด้วยการสร้างระบบความปลอดภัยที่เข้มแข็ง และป้องกันการโจรกรรมข้อมูลหรือการโจมตีทางไซเบอร์ได้ครับ ทักษะที่ ห้า การรักษาข้อมูลส่วนตัว Privacy Management คือการมีดุลพินิจในการบริหารการจัดการข้อมูลส่วนตัว รู้จักปกป้องความเป็นส่วนตัวบนโลกออนไลน์ทั้งของตนเองและผู้อื่น รู้เท่าทันกลลวงทางอินเทอร์เน็ต และกลลวงทางไซเบอร์ได้เป็นอย่างดีครับ ทักษะที่ หก การคิดวิเคราะห์มีวิจารณญาณที่ดี Critical Thinking คือความสามารถในการแยกแยะระหว่างข้อมูลที่ถูกต้องและข้อมูลที่ผิด ข้อมูลที่มีเนื้อหาเป็นประโยชน์ และข้อมูลที่มีเนื้อหาอันตราย และเข้าใจรูปแบบการหลอกลวงต่างๆในโลกไซเบอร์ครับ ทักษะที่ เจ็ด การบริหารจัดการข้อมูลที่ผู้ใช้งานมีการทิ้งไว้บนโลกออนไลน์หรือ Digital Footprint คือความสามารถในการเข้าใจธรรมชาติของการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัล ว่าจะหลงเหลือร่องรอยข้อมูลทิ้งไว้เสมอ รวมไปถึงการเข้าใจผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นเพื่อการดูแลสิ่งเหล่านี้อย่างมีความรับผิดชอบ ซึ่ง Digital Footprint นะครับ ก็เหมือนร่องรอยสมมุติว่าเราโพสต์ประจานคนหนึ่งคนนะครับ ลงใน Facebook ต่อให้เราลบโพสต์แล้ว ก็ยังมีโพสต์นั้นอยู่นะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดจากการแคปโพสต์ หรือว่าส่งต่อไปเรื่อยๆในโลกโซเชียลนะครับ ดังนั้นการจะโพสต์อะไรลงในอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็ควรที่จะคิดกลั่นกรองให้ดีก่อนนะครับ ว่าสิ่งนั้นควรโพสต์ลงหรือไม่ ทักษะสุดท้ายครับ ทักษะที่ แปด การใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมหรือ Digital Empathy คือมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นบนโลกออนไลน์ มีปฏิสัมพันธ์อันดีกับคนรอบข้าง ทั้งในโลกออนไลน์และโลกชีวิตจริง รวมถึงเป็นกระบอกเสียงให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีครับ ก็คือการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมนะครับ เช่นสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ บ้านเราอาจจะไม่ได้เกิดผลกระทบน้ำท่วมนะครับ เราก็อาจจะมีการเปิดรับบริจาคทางโลกออนไลน์นะครับ และนำเงินบริจาคที่ได้เนี่ยไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมครับ เราก็ได้มีตัวอย่างบุคคลที่ขาดทักษะพลเมืองดิจิทัลมาให้ดูกันนะครับ ซึ่งจะมีคลิปข่าวนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ และให้เพื่อนๆคิดตามนะครับ ว่ากรณีของบุคคลนั้นนะครับ ขาดทักษะความเป็นพลเมืองดิจิทัลด้านใดบ้างครับ เราไปดูข่าวกันได้เลยครับ
ลูกศิษย์เนี่ยไว้ผมยาวผิดระเบียบถูกไหมครับแทนที่ครูจะว่ากล่าวตักเตือนมันมีวิธีหนึ่ง สอง สาม สี่เยอะแยะไปหมดเลยครับแต่ครูเลือกที่จะไประบายใน Facebook
อืม
ด่านักเรียนครับไอ้ไพร่
อืม
สถุน
อืม
อืม
สันดานเสีย
โอ้โห
ควาย
อืม
นี่ครูโพสต์นะครับ
อื
ค่ะ
ม
ไปโพสต์ใน Facebook แล้วเด็กแล้วลูกศิษย์เขาก็เห็นเนี่ย
ค่ะ
เนี่ย
เศร้าเลย
เห็นไหมฮะ
อืม
อืม
ครูหัวร้อนครับ เนี่ยเห็นไหมด่านักเรียนสารเลวเป็นไพร่สถุนสกุลต่ำโอ้โหนี่
อืม ค่ะ ด่าเป็นชุดเลยอ่ะคือจะว่า
นี่เหยียดเลยนะ
อืมบันดาลโทสะก็คงไม่ใช่ถ้าหากว่าคุณลงไปโพสต์ในโซเชียลนั่นหมายความว่าคุณได้มีการพิจารณาได้มีการคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้ว
อืม
อืม
นะ โลกโซเชียลก็เลยแชร์ข้อความของครูผู้ชายคนนี้นะครับสอนอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนี่แหละโพสต์ด่าลูกศิษย์ที่ไว้ผมยาวนะครับผิดระเบียบอย่างดุเดือดก็ผมพูดไปแล้วพูดว่าอะไรบ้าง ทั้งหมดทั้งมวลครับเขาไปแชร์ในเพจนักเรียนเลวนะแล้วก็มีคนไปขุดไปคุยครับโพสต์เก่าๆของครูคนนี้ครับเห็นบอกว่ามีข้อความหยาบๆคลายๆสิงสาราสัตว์เต็มไปหมดเลย
อืม
แช่งนักเรียนให้หอบหืดขึ้น
อ่ะ
มักอารมณ์ร้อนหัวร้อนเรื่องทรงผมของนักเรียนครับ แล้วก็บอกว่าคนไทยอ่ะ ต้องใช้กฎหมายยุคพระเจ้าตาก ทำผิดต้องเอาไปเฆี่ยนตีกลางเมืองจึงจะคุมสันดานคนได้นี่ครูบอกนะฮะ
อืม
แล้วก็โพสต์ภาพมีดด้วยให้นักเรียนที่ส่งงานไม่ครบ นี่
อืม
กูอ่านภาษามัมมี่ไม่ออกจ้ะ
อืม
นะวันนี้คุณดารินหอวัฒนกุลผู้สื่อข่าวช่องแปดของเราไปที่โรงเรียนนี้นะครับเป็นโรงเรียนชายล้วนแถวแถวเจริญกรุงนะน้องนักเรียนคนหนึ่งเล่าให้เราฟังบอกว่าอาจารย์คนนี้สอนวิชาดนตรีไทยสอนระดับม.ต้นนี่แหละปกติเขาก็เป็นคนใจดีนะตั้งใจสอนแต่มักจะดุจะเอ็ดกับเด็กที่ไม่ส่งงานหรือ อธิบายง่ายๆคือเด็กเกเรนี่แหละและจะด่าด้วยถ้อยคำรุนแรงหยาบคายหลังจากที่มีดราม่านะครับพบว่าวันนี้เจออาจารย์อาจารย์ค่อนข้างเครียด
น้องเลยอาจารย์ป่วยไหมคะ
เอออาจารย์น่าจะป่วยนี่แหละส่วนน้องนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเราพยายามหาข้อมูลหลายๆข้อมูลนะครับน้องกลุ่มนี้ที่เราไปเจาะนะฮะน้องบอกว่าเคยเรียนกับครูคนนี้จริงๆปกติแล้วเนี่ยครูเขาก็ตั้งตั้งใจสอนแต่คำพูดคำจาของครูคนนี้เขาพูดแรงเช่น นักเรียนบอกนะครับไล่ให้ไปตายเฉพาะที่เด็กเกเรนี่แหละไม่ส่งงานผมยาวนะครับกลุ่มเดิมๆหลังจากที่เห็นโพสต์ของครูแล้วเนี่ยบรรดาลูกศิษย์ลูกหานักลงนักเรียนเขายอมรับนะครับว่าเขาตกใจเพราะครูคนนี้ใช้ถ้อยคำที่มัน ท่านผู้ชมดูนะฮะมันแย่จริงๆอ่ะถ้าถ้าโพสต์แบบนี้แล้วด่านักเรียนอ่ะ
อืม ค่ะ
สถุนไพร่สารเลวแบบนี้
อ๋อเพราะคุณเป็นครูไงเป็นพ่อพิมพ์ของชาติไง
ถูกไหมฮะ อ้าวลองฟังกันดูฮะนักเรียนกลุ่มนี้ครับ
เขาไม่ค่อยด่าในชีวิตจริงแต่ว่าถ้าเขาด่าก็คือจะแบบว่าเหมือนกับ แบบว่านักเรียนเถียงในชีวิตจริงใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะไปโพสต์ลงโซเชียล ด่าแบบว่าเป็นควายอย่างนี้หรือว่าก็แบบว่าโง่ด่าเด็กโง่อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนกับแซะแซะเด็กนิดหน่อย
ก็คือเหมือนทะเลาะกับเด็กในในในตอนปกติ
ใช่
โพสต์ด่าลงโซเชียล
ใช่
ไม่เอ่ยชื่อเด็กว่าด่าใคร
ใช่แต่ว่าก็ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่เพราะว่าเขาก็ทะเลาะแบบเป็นหลายคนอยู่แล้วครับ
ส่วนใหญ่เขาทะเลาะกับเด็กเรื่องอะไรอะคะ
มีปัญหาทั่วไปอะครับแบบโดดเรียนไม่เข้าเรียนทำงานทำงานส่งสาย
ดูจากโพสต์ที่โพสต์โพสต์ลอยๆไม่ได้ระบุชื่อนะครับแต่นักเรียนก็บอกว่าโดนด่านักเรียนนี่แหละโดนด่า
อืม
วันนี้ครับเห็นบอกว่าครูคนนี้มาสอนตามปกตินะครับแต่เราไปหาครูที่ห้องพักครูเนี่ยเราไม่เจอตัวครับเห็นบอกว่าออกไปธุระเราก็พยายามติดต่อนะพยายามตื้อครับนะโทรศัพท์ไปแต่ติดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นผอ.โรงเรียนนี้เห็นบอกว่าตอนนี้เรียกประชุมแล้วนะครับนะตั้งคณะกรรมการสอบก่อนถ้าผิดก็ไป มีความผิดลงโทษทางวินัยนี่แหละแต่เบื้องต้นนะครับอยู่ระหว่างตรวจสอบซึ่งเดี๋ยวผอ.เนี่ยจะเรียกครูคนนี้และนักเรียนทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมานั่งคุยกันมาสอบถามกันนะครับซึ่งตอนนี้เรายังสรุปไม่ได้ว่าจะออกหัวหรือออกก้อยครับ
ค่ะ
ซึ่งจากกรณีดังกล่าวข้างต้นนะครับ เกี่ยวข้องกับการขาดทักษะพลเมืองดิจิทัล และเกิดผลกระทบอย่างไรบ้างครับ ซึ่งถ้าหากทุกคนนะครับได้ฟังที่ผมนะครับบรรยายเกี่ยวกับแปดทักษะพลเมืองดิจิทัลไปแล้วนะครับ ก็จะสามารถตอบได้ทันทีครับว่าครูผู้โพสต์นะครับขาดทักษะทางด้านใดบ้างนะครับ ซึ่งจากกรณีดังกล่าวข้างต้นนะครับ ถ้าหากเกี่ยวข้องกับการใช้สื่อเทคโนโลยี ทางสังคมนะครับ ก็คือมีความเกี่ยวข้องด้วยกันหลายด้านคือเอาในด้านแรกก่อนเลยนะครับ คือในด้านกฎหมายครับ การที่โพสต์ลงแบบนี้นะครับ แสดงว่าครูที่โพสต์นะครับ ไม่มีความรู้ในเรื่องของพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ เพราะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ การโพสต์ด่าว่าผู้อื่นเนี่ยไม่สมควรทำนะครับ เพราะว่ามีกฎหมายอาญารองรับอยู่แล้วครับ ไม่มีข้อมูลจริงหรือถูกตัดต่อนะครับ ผู้ถูกกล่าวหานะครับ สามารถเอาผิดผู้โพสต์ได้ครับ ซึ่งถ้าผู้ถูกกล่าวหานะครับ แจ้งความดำเนินคดีผู้โพสต์นะครับ ก็อาจมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาทเลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับ ในด้านของทักษะความเป็นพลเมืองดิจิทัลครับ ผู้โพสต์นะครับ ขาดทักษะทางด้านทักษะที่หนึ่ง คือการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตัวเอง Digital Citizen Identity ตัวอย่างเหตุการณ์นี้นะครับ ครูผู้โพสต์นะครับ พออยู่บนโลกออนไลน์ กลับแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาเต็มที่ โพสต์ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย ต่อว่านักเรียนที่ทำให้ไม่พอใจ ด้วยถ้อยคำที่รุนแรง โดยไม่ผ่านการกลั่นกรองใดๆทั้งสิ้น เพราะคิดว่านี่เป็นพื้นที่ส่วนตัว แต่ไม่ทันคิดนะครับว่าพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยเปิดเป็นสาธารณะเอาไว้นะครับ ที่ใครๆก็เข้ามาอ่านโพสต์ของเราได้ตลอดเวลา และนี่ก็คือเหตุผลครับ ที่เราจึงควรรักษาอัตลักษณ์หรือภาพลักษณ์ของเราให้ดีทั้งในโลกออนไลน์และโลกชีวิตจริงครับ บรรดาเพื่อนครูที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ขาดทักษะข้อที่หก การคิดวิเคราะห์มีวิจารณญาณที่ดีหรือ critical thinking คือความสามารถในการแยกแยะระหว่างข้อมูลที่ถูกต้องและข้อมูลที่ผิดนะครับ ครูทุกคนนะครับ ควรมีการแยกแยะนะครับ ว่าสิ่งที่ปรากฏในโพสต์นั้นดีหรือไม่ดี สมควรแชร์หรือไม่ และสมควรแสดงความคิดเห็นในด้านลบหรือไม่ครับ ต่อมาครับ ครูผู้โพสต์นะครับ ขาดทักษะข้อที่เจ็ด การบริหารการจัดการข้อมูลที่ผู้ใช้งานมีการทิ้งไว้บนโลกออนไลน์ หรือ Digital Footprint หรือรอยเท้าดิจิทัล ตัวอย่างเหตุการณ์นี้นะครับ ผู้บริหารโรงเรียนนะครับ ยอมรับว่าเรื่องดังกล่าวนะครับ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของตน บอกเพียงว่าโพสต์ดังกล่าวถูกลบไปแล้ว แต่อย่าลืมนะครับว่าต่อให้โพสต์ที่ครูโพสต์นั้นถูกลบออกไปแล้วนะครับ ก็ยังมีร่องรอยทางดิจิทัลเหลืออยู่ในโลกออนไลน์ แม้ครูจะลบข้อมูลข้างต้นออกไปแล้วนะครับ แต่โพสต์นั้นอาจจะถูก Copy ถูก Capture และนำไปแชร์ต่อแล้ว โดยทันทีก็เป็นได้ครับ ซึ่งเมื่อถึงจุดนั้นโพสต์นั้นก็คงจะอยู่บนโลกออนไลน์ตลอดไปครับ ทักษะสุดท้ายนะครับ ก็คือครูผู้โพสต์นะครับ ขาดทักษะที่ แปด การใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม Digital Empathy คือมีความเห็นอกเห็นใจ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นบนโลกออนไลน์ มีปฏิสัมพันธ์อันดีกับคนรอบข้าง ทั้งในโลกออนไลน์และโลกชีวิตจริง แต่ครูไม่มีความเห็นใจนักเรียน ครูใช้อารมณ์ตนเองเป็นที่ตั้ง หากครูรู้หน้าที่ของตนเองนะครับ มีวิธีการคิดโดยยึดหลักจริยธรรม ก็จะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นครับ ผลกระทบอย่างร้ายแรงเลยนะครับ อาจจะเกิดผลกระทบกับครูผู้นี้นะครับ ก็คือพฤติกรรมของครูคนนี้นะครับ อาจเข้าข่ายความผิดตามวินัยและจริยจรรยาบรรณของครูนะครับ อาจส่งผลกระทบกลับมาที่ครูผู้โพสต์ทั้งในเรื่องหน้าที่การงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันอีกด้วย ผลกระทบถึงคนรอบข้างของครูผู้โพสต์ ครูไม่ตระหนักเลยว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นสิ่งที่ถูกบันทึกเอาไว้บนโลกออนไลน์ และอนาคตของลูกๆของครูเขานะครับ ที่จะต้องมีโอกาสได้มาเห็นข้อมูลต่างๆเหล่านี้ เมื่อได้เติบโตขึ้นมา ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบทั้งทางด้านจิตใจกับลูกๆในอนาคตได้ ดังนั้นนะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะทำอะไรลงไปนะครับ ก็ควรที่จะคิดสติ คิดมีสติ ตั้งสติก่อนสตาร์ท คิดให้รอบคอบ ประกอบกันให้กว้างๆในทุกๆเรื่องกันให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะโพสต์อะไรลงใน Facebook นะครับ สิ่งเหล่านั้นนะครับ ก็จะอยู่กับทุกท่านตลอดไปครับ แหล่งอ้างอิงนะครับ ซึ่งที่หามาได้ ก็จะมี ห้า แหล่งด้วยกันครับครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมกล้ากล้าลงมีสมโฉมนะครับ เจ้าของ YouTube ที่มีชื่อว่า เจ้าของช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าครูกล้าที่ไม่ใช่ลูกอมนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ Thank you for watching ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ